สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Update ครั้งพบกับผมเต้ เดี๋ยววันนี้ไปลองดูกันดีกว่านะครับ ว่าผมมีอะไรดีๆนำมาฝากเพื่อนๆกันบ้าง พร้อมแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย ก่อนเข้าคลิปปัจจุบันจะต้องมาอัปเดตของเก่ากันก่อนนะครับ เริ่มมาด้วยรอบล่าสุดเนี่ยเรามีการพิจิตรว่าอาจจะขึ้นไปได้ถึง เจ็ดหมื่นสี่พัน นะ ซึ่งถามว่ามันมาตามที่เราคิดไว้ไหมนะ ก็เรียกได้ว่าเกือบๆเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ช่วงของประมาณ เจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บวกๆนะครับ แล้วแต่ Exchange นะ ก็มีแนวโน้มว่าเป้าฝั่งฝันของเราเนี่ยอยู่ในโซนกรอบที่เรียกได้ว่า hedging หรือจุดขายได้สวยเลยนะ แล้วก็หลังจากนี้ต้องไปพิจารณากันต่อว่าจะลงต่อไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นการพักตัวเพื่อสะสมและทำเป็น higher low นั่นเองนะ เออ ต้องไปดูกันต่อนะว่าอันเนี้ยมีแนวโน้มว่าจะต้องลงมาสุดตรงไหนกันแน่ เพราะถ้าเกิดมองใน time frame day เนี่ยมี bearish divergence กดมาตัวใหญ่เบิ่มๆคือลือเลยนะ เรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะพยายามทำ hammer ขึ้นไป แต่ว่าดันแดงซะได้เนี่ยสิ ก็คือลงยาวๆ ปัจจุบันมี hidden bullish divergence รับอยู่ด้วย แต่ว่าฉไหนเล่าขึ้นเขียวเนี่ยปิดแท่งวันยังไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีนะ เพราะงั้นเดี๋ยวรู้กันในสัปดาห์นี้เลยนะ แต่ว่าผมมองว่าไอ้กรอบโซนด้านบนที่เราตีเป็น bear flag ไว้เนี่ยก็ถือว่าสวยนะครับ แน่นอนว่าปกติแล้วเนี่ยการตี channel แบบนี้เอาไป predict คร่าวๆนะ เพราะว่าไม่ได้แปลว่าจะต้องขึ้นไปแตะถึงจะลงนะ มันไม่ได้สั่งได้ขนาดนั้น แต่แน่นอนว่ามันเป็นจุดเสี่ยง warning ที่ทำให้เราต้องระวังตัวด้วยนั่นเองครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะ แน่นอนว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคออยู่แค่ช่วง เจ็ดหมื่น เท่านั้น แต่ว่าที่เราดูกราฟในฝั่งของ Option Block ไว้เนี่ย มันบอกอยู่นะว่า เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบสี่ เนี่ยมีแนวโน้มนะว่าจะต้องโดนกด ก็ยินดีด้วยนะครับ ที่คุณได้ดูคลิปนี้ในสัปดาห์ก่อน สำหรับต่อไปดู Ethereum กันบ้าง เรียกได้ว่าขึ้นมาแตะโซนที่เราคิดไว้เลยนะ สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ดิ่งกลับลงมาอย่างรวดเร็ว เรียกว่าทะลุฝั่งของพุทธไปเลยนะ โอ้โห ก็คืออยากลงไม่บอกนั่นเองนะ ก็คือพี่ใหญ่มันลงแหละ มันก็ต้องลงตาม แถมลงหนักกว่าด้วยนะ แต่ผมก็มองว่าการลงเป็นโอกาสอยู่นะ ยังไงก็ต้องเฝ้าติดตามผลการเลือกตั้งสหรัฐประกอบด้วยนะครับ ใน Time Frame Day จะเห็นได้ว่าก็พยายามที่จะ sideway อยู่โซนด้านล่าง ผมมองเป็นโซนสะสมกำลังมากกว่านะ จริงๆกรอบนี้ต้องเริ่มขยับขึ้นมาแล้วเป็น สอง โซนเลย รับ สอง ช่วงผมว่าปลอดภัย เออ เพราะว่าถ้าจะลงทะลุเร็วแรงนรกมากกว่านี้แล้วก็ Bitcoin คงจะต้องลงหนักกว่านี้นะ เพราะว่า Ethereum เนี่ยจริงๆเนี่ยมองเป็นโซนได้อยู่นะ ผมมองว่ารับก็ยังได้เปรียบนะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับมุมมองนะครับว่าอนาคต Bitcoin จะไปหรือเปล่าด้วยนะ และปัจจุบันนี้ต้องอัปเดตออปชันเลยนะ เพราะเรียกได้ว่าราคาตรงนี้อยู่ตรงกลางพร้อมที่จะขึ้นและลงเลยนะ และเลขเนี่ยมีการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อมันลงแล้วเนี่ยเราก็จะลองดูว่า รอบนี้มีแนวโน้มว่าจะลงมากกว่าหรือเปล่านะครับ ก็เริ่มกันด้วย option ก่อนเลย call option เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดห้าห้าห้าศูนย์ นะ เออเรียกได้ว่าปรับเพดานขึ้นไปเหนือกว่าอีก เรียกได้ว่าอยากจะทำไปสู้กับ all time high เลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าใน put option ลงมา หกหมื่นสี่พัน หกสามสามสี่แปด ทำให้ real max pain ตอนนี้อยู่เหนือกว่าราคาปัจจุบันที่ หกเก้าสี่สี่เก้า นะ ในราคาปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งอยู่ในช่วงของ หกหมื่นแปดพันหกร้อย ด้วย จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยก็พยายามที่จะขับเคี่ยวกันอยู่ ขึ้นไปข้างบนก็ติดเป็นแนวต้านนะ เนื่องจากว่า real max pain เนี่ยจะเป็นแนวต้านในรอบสัปดาห์ที่เราจะต้องเฝ้าระวังอยู่แล้วนะครับ แต่แน่นอนว่าจะมี hidden bullish divergence ในฝั่งของ time frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็มี time frame day ด้วยนะที่ต้นคลิปวาดไว้ให้ดูแล้ว แต่ก็อย่างที่เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยใน time frame สี่ ชั่วโมงได้ทำลายลงไปอยู่นะครับ ก็ต้องดูว่าไอ้แท่งต่อไปเนี่ยมันจะอยากลงต่อหรือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแท่ง doji กับตัวในแท่งช่วงของตีสามวันนี้กันแน่นะ เออ ต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ถามว่าแนวโน้มลงมาเนี่ยจะลงมาได้สุดถึงไหนนะ ผมก็มองว่าโซนของ หกหมื่นสี่พัน ที่เป็น put รอบนี้น่าสนใจมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งใน Time Frame Day นะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงนี้จะเป็นจุดสำคัญเลยในการตัดสินใจว่าจะขึ้นต่อหรือจะลงมาด้านล่างที่แนวรับนะ ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยส่งสัญญาณสวยๆเลยเนี่ยไม่ลงมาแล้วเนี่ยก็แปลว่า Hidden Bullish Divergence ลูกล่าสุดที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยก็รับอยู่แล้วก็พร้อมที่จะผลักดันกลับขึ้นไป และก็ไม่หลุดเกินกว่าโซน Indicator อาร์ เอส ไอ สี่สิบ ด้วยนะ ก็ถือว่ายังเป็นคง Continue Bullish ได้อยู่นะ แต่ถามว่าถ้าลงมาล่ะ ชนขอบด้านล่างเลย จริงๆไม่แย่นะ เพราะว่าขอแค่ไม่หลุดจากกรอบเนี้ยก็ยังสามารถที่จะดีด rebound ขึ้นไปเป็น bear flag ได้อยู่นะ เออ อันนี้ผมมองว่าก็ยังสวยอยู่นะครับ แน่นอนว่าพออยู่ข้างใต้ real max pain เนี่ย มันมีแนวโน้มที่เราจะมองว่ากราฟพร้อมจะโดนกดมากกว่าเล็กน้อยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการประกาศผลของผู้นำสหรัฐด้วยครับ เรามาดู Option Block กันต่อเลยดีกว่านะ ว่ารอบล่าสุดเนี้ยตลาดมีทิศทางไหนบ้างนะครับ ที่อยากจะรับส่งราคากัน รอบนี้ Put Sell หรือว่าการ short put อยู่ในช่วง หกหมื่น เลยเหรอพี่ โอ้โห สุดๆ ไปเลยนะครับ อันนี้ลงมาลึกจัดๆเลยนะ แน่นอนว่าราคาปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หกหมื่นแปดพัน นะ เพราะงั้นถ้าให้ priority ของ volume ลำดับที่ สอง ที่เป็น option block เนี่ยจะอยู่ในช่วงแค่ หกหมื่นเจ็ดพัน แล้วจบนะ แต่แน่นอนว่าราคาปัจจุบันที่เป็น low ต่ำสุดเนี่ยทะลุไปถึงโซนของ หกหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าแล้วนะ เพราะงั้นคือ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันได้มาแตะแล้ว ผมจะให้ priority เป็นลำดับถัดมานะครับ ซึ่งถามว่าเป็นราคาเท่าไหร่เนี่ยเขาใช้เป็น หกหมื่นสี่พัน นะ ซึ่ง หกหมื่นสี่พัน เนี่ยจะเท่ากับ bar chart ของสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นตัวสรุป indicator จากเว็บไซต์มารวมกันด้วยนะ ถามว่าตรงนี้น่าสนใจอย่างไร สนใจตรงที่ put buy block ต่อมาเลยนะ มันอยู่ในช่วงราคา range เดียวกัน แน่นอนว่ามันเป็น priority ที่เป็น volume block เยอะที่สุดนะ ในช่วงของ หกหมื่นสี่พัน เนี่ยจะเป็นแนวรับเรียกว่าโซนปลอดภัยมากๆนะ แต่ยังไม่มากสุดนั่นเองนะ มากสุดนะมันอยู่ที่นี่ครับ มันอยู่ที่ หกหมื่นสองพัน ก็คือไม่ถึง หกหมื่น แต่อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าให้พูดจริงๆเลยเนี่ย ราคาของกราฟเนี่ยปัจจุบันปรับตัวอยู่ทุกๆ สองพัน จุด แปลว่าถ้าหากราคาปัจจุบันที่เราเห็นเป็น low ล่าสุดไม่ใช่ low ที่แท้จริงของสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมาเจอ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสองพัน และสุดท้ายเป็น warning สุดท้ายเลยนะ ที่ปกติแล้วก็จะไม่ลงมาถึงก็คือ หกหมื่น เพราะงั้นก็คือเราจึงให้ gap วิ่งอยู่ในช่วงของ หกหมื่นสี่พัน ถึง หกหมื่นสองพัน เป็นจุดรับที่ควรจะต้องรับให้อยู่นะพี่โข นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็น low ที่ต่ำมากๆแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า low ล่าสุดก่อนจะขึ้นมารอบของเลข เจ็ดหมื่น เนี่ยอยู่ที่ประมาณช่วงของ ห้าหมื่นแปดพัน ก็แปลว่าแนวโน้มไม่ว่าจะวิ่งในทิศทางใดของ สาม ราคานี้เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของ higher low อยู่นั่นเองนะ แต่ประเด็นคือเมื่อเราพิจารณาจาก Option Block ประกอบด้วยเนี่ย หกหมื่นสี่พัน กับ หกหมื่นสองพัน จึงเป็นคำตอบของรอบสัปดาห์นี้ในการเป็นแนวรับที่ตลาดภาพรวมเห็นนะ ในส่วนของการมองขึ้นกันบ้างเนี่ย ตรงนี้มีหลายมุมมองนะ แน่นอนว่าเลขของ indicator ในช่วงของกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน แล้ว และปัจจุบันเนี่ยราคาของ call sell block หรือว่าการ long put เนี่ยขึ้นไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน เช่นเดียวกันนะ แต่ส่วนที่สำคัญก็คือ volume ลำดับสองล่ะ มันอยู่ตรงไหนกันแน่ มันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับ เออ เพราะงั้นก็แปลว่าราคาช่วงนี้ก็เป็นราคาที่ถูกกดที่แท้จริงนั่นเองนะ ราคาพอ rebound กลับขึ้นไปโดนกดกลับลงมาอย่างแน่นเลยนะเออ แต่ถ้าเกิดว่ามองของฝั่งของ call buy block หรือว่า long call กันบ้างล่ะ long call ตรงนี้เนี่ยราคาแรงที่สุดอยู่ในช่วงของ เจ็ดหมื่นหกพัน แปลว่า volume แรงที่สุดและลงได้ต่ำที่สุดเนี่ยอาจจะแปลว่าอยู่ในช่วงของ เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน แต่ส่วนแนวรับเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสองพัน และ หกหมื่น ถ้วน ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่สนใจมากๆนะ เพราะว่าแปลว่ามันมีแนวต้านในโซนของกรอบอยู่นั่นเองนะ หรืออีกในนึงเนี่ยมองได้ว่าพร้อมที่จะขึ้นแรงและลงแรงด้วยนะครับ เนื่องจากว่าออปชันของรอบสัปดาห์นี้ในกราฟแท่งเทียนเนี่ยมีการถ่างมากขึ้นด้วยนะ แต่ประเด็นคือราคาปัจจุบันเนี่ยเป็นต่ออยู่ในช่วงของ real max pain ที่ราคาต่ำกว่านั่นเองนะทำให้ราคาพร้อมที่จะถูกกดได้มากกว่า แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันต้องอ้างอิงอย่างอื่นประกอบด้วยนะ เออ เพราะงั้นอ่ะถ้าเรามองว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นจุดที่ขึ้นแรงที่สุดในรอบสัปดาห์นี้ได้เนี่ยตัวต่อมาเนี่ยที่น่าสนใจก็คือโซนของ เจ็ดหมื่น นะครับ เป็น second opinion นะ เจ็ดหมื่น เนี่ยจะเป็นแนวต้านของฝั่ง call sell หรือว่า long put แต่ฝั่งของ call buy หรือว่า long call เนี่ยจะอยู่ในช่วงราคาของ เจ็ เจ็ดหมื่นสองพัน ซึ่ง เจ็ดหมื่นสองพัน เนี่ยเป็น volume ลำดับ สาม นะ เนื่องจากว่าไอ้ หกหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยมันผ่านไปแล้วล่ะ ผมก็เลยจะต้องใช้ volume ลำดับถัดมา ก็คือจะเป็น เจ็ดหมื่นสองพัน ถึง เจ็ดหมื่น เป็นด่านแรก แล้วก็พุ่งทะยานไปถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน กับ เจ็ดหมื่นหกพัน แทนนั่นเองนะ ในโซนของการมองเป็นแนวต้านนะครับ ต่อมาวิเคราะห์ในฝั่งของ Ethereum กันบ้าง จะเห็นได้ว่ากรอบล่าสุดเนี่ยไม่มี indicator ที่บ่งบอกนะว่าเป็น bearish หรือ bullish divergence เลย ค่อนข้างเป็นแนวโน้มของ convergence นะครับ เพราะงั้นก็จะเป็นทิศทางเดียวกับตลาดเห็นภาพรวมได้อย่างชัดเจนทั่วๆไป แต่แน่นอนว่าวิ่งอยู่ในโซนกรอบ ปัจจุบันกรอบขึ้นมาและลงพร้อมๆกับฝั่ง Bitcoin นะ เพราะงั้นก็แปลว่าขึ้นสุดลงสุดเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจคือปกติแล้วเนี่ยฝั่งของ Ethereum เนี่ยมักจะไม่หลุดเกินกว่าขอบนะ ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนด์นะ แต่แน่นอนว่ารอบล่าสุดเนี่ยขึ้นไปแตะคอแล้วก็ทะลุลงมาด้านล่างเลยนะ ก็อย่างที่บอกว่าแนวโน้มดู Bitcoin เป็นหลัก เพราะ Bitcoin มันถูกแดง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 มาเรื่อยๆเนี่ยเอาคอยมันลงหนักกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นคือปัจจุบันเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ Bitcoin ให้ขาดก่อน ถ้าเรามองขาดแล้วเนี่ยว่าพร้อมที่จะเป็นแนวรับตรงนี้รับอยู่เนี่ยของเอาคอยเนี่ยก็สามารถกวาดคู่ได้นะ ปัจจุบันก็เลยจะเห็นว่าราคาเนี่ยลงมาแรงกว่า เพราะ Bitcoin เนี่ยราคาวิ่งเฉียดๆของ real max pain แต่ว่าเนี่ยวิ่งต่ำกว่านั่นเองนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย call option เนี่ยขยับปรับตัวเหมือนกันนะ เป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด และฝั่งของ Put Option อยู่ในช่วงของ สองพันสี่ร้อย สองสามสองเก้า และ real max pain อยู่ในช่วงของ สองห้าสี่สาม นะครับ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าราคาอยู่ใต้ real max pain อย่างที่บอกนะ เพราะงั้นคือความโดนถูกกดเนี่ยมันก็พร้อมจะบอกด้วยนะว่าแนวรับจริงๆก็ถ้าเป็นฝั่งของกราฟนะ สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสามร้อย เนี่ย สวยนะแต่ว่าแนวต้านเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน หากวิเคราะห์ของ Option Block กันบ้างนะ รอบนี้ Ethereum ค่อนข้าง volume สูสีมากๆนะครับ จะเห็นได้ว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็วิ่งอยู่ในโซนของ สองพันสี่ร้อย แล้ว เพราะงั้นคือผมก็จะให้เป็นต่ำๆไว้ก่อนนะ ก็คือ สองพันสามร้อย ที่ยังไปไม่ถึงนั่นเองนะ volume ที่เยอะที่สุดอยู่ในช่วงของ สองพันสองร้อย และ volume ลำดับ สอง อยู่ในช่วงของ สองพันสี่ร้อย ซึ่งเป็นราคาปัจจุบัน เพราะงั้นให้ priority ลำดับที่ สาม นะ มันเป็น สองพันหนึ่ง ซะอย่างนั้นนะ จริงๆ ตรงนี้เป็นตัวเลขที่มีการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะว่าช่วงของบ่ายสามบ่ายสามครึ่งเนี่ยผมดูไว้นะครับ ราคาเป็นอีกแบบนึง แต่ตอนอัดคลิปแก้เนี่ยมันจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่ง เพราะงั้นก็จะให้ volume ที่เกี่ยวข้องกับการลงที่ยังไปไม่ถึงนะ แน่นอนว่าปัจจุบันถ้าเป็น สองพันหนึ่ง ผมก็ต้องบอกว่า สองพันหนึ่ง นะ อันนี้ค่อนข้างน่ากลัว แปลว่าถ้า Bitcoin จะลงไปถึง หกหมื่น เนี่ย มีโอกาสที่ สองพันหนึ่ง เนี่ยจะได้เห็นนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นลงมาต่ำ หกพันสี่ร้อย หกพันสองร้อย เนี่ย อาจจะรับอยู่ตั้งแต่ในช่วงของ สองพันสามร้อย และไม่หลุดเกินกว่า สองพันสองร้อย นั่นเองนะครับ เออ อันนี้ก็จะเป็นลำดับไล่ๆกันมาเลยนะ เพราะงั้นเรามาดูตัวต่อมา Put buy block บ้างล่ะ ฝั่ง short call นะ แปลว่าเป็นแนวรับก่อน จนกว่าจะหลุดลงไปถึงจะกลายเป็นแนวต้าน volume เยอะสุดเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงของ สองพันสองร้อย นะ แต่ถ้าเกิดว่า volume ลำดับที่สองเนี่ยก็คือ สองพันสามร้อย ราคาปัจจุบันอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ แปลว่าตรงกับแท่งเทียน ถ้าแท่งเทียนรับอยู่ในช่วงนั้นก็จะตรงกับไม่เกินกว่า หกหมื่นสี่พัน ของฝั่ง Bitcoin และ หก หมื่นสองพัน และ หกหมื่น โดยประมาณคร่าวๆนะครับ อันนี้คือเทียบ relate กับฝั่งของ Ethereum ตัวเลขเดียวกันนะเออเดี๋ยวเราไปลองดูว่าที่น่าจะตรงกับที่เราวิเคราะห์หรือเปล่านะครับ แน่นอนว่าการมองลงก็ต้องมีมองขึ้น ถ้าเกิดว่าจะ rebound จากตรงนี้และ low ที่ล่าสุดที่เราเห็นเป็น low ที่แท้จริงล่ะ จะเป็นอย่างไร การขึ้นรอบนี้ก็จะเห็นได้ว่าแรงที่สุดมาแรงมากๆเลยเนี่ย ในฝั่งของ call sell block หรือว่าการ long put นะครับ อยู่ในช่วงของ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลองลงมา volume ลำดับสองเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อย จะเห็นได้ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่า ราคาเนี้ย มันทะลุ real max pain แต่ยังไม่ถึงเป้า ไอโซนเป้าจริงๆที่เป็นฝั่งของ call ในฝั่งของแท่งเทียนเนี่ย มันจะอยู่ในช่วง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไอ้ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ตรงนี้เนี่ย ถ้าวิเคราะห์ประกอบกับ call buy หรือว่า long call ด้วยเนี่ย จะเห็นได้ว่า สองพันแปดร้อย เลยนะ อันนี้ volume ลำดับสอง เพราะ volume แรกเนี่ย สองพันหกร้อย นะครับ จะเห็นได้ว่า volume ที่เยอะที่สุดของฝั่ง call buy และ volume ลำดับสองของฝั่ง call sell เนี่ยจะผนวกกันอยู่ในช่วงของ สองพันหกร้อย ซึ่งแปลว่าเป็นแนวโน้มที่ถ้าเกิดว่าตลาด rebound มีโอกาสที่จะขึ้นไปถึงได้ไม่ยากนักนะ แต่ถ้าถามว่าจะเบรกขึ้นไปเลยเนี่ย ก็คือต้องไปถึงจุดต่อไปเป็น สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือ สองพันแปดร้อย นั่นเองนะ ตาม volume ลำดับรองลงมาของฝั่ง Option Call Buy Block แล้วก็ Call Sell Block นั่นเองนะครับ รอบนี้ข่าวของสหรัฐโดยภาพรวมเนี่ยเฟดก็ยังคงใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดนะ โดยคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในปริมาณเดิมอยู่นะ ก็ประมาณ ห้าจุดสองห้า นั่นเองนะ เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อและรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ และคาดว่าเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะเติบโตได้ถึงประมาณ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้าหกเจ็ด นี้นะ ซึ่งอาจจะได้รับแรงหนุนจากตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งด้วยนะ แม้ว่าจะถูกกดดันจากอัตราดอกเบี้ยที่สูงอยู่ โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาขึ้นอัตราดอกเบี้ยเขาจะค่อยๆขึ้น แต่ว่าถ้าเขาคิดจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยให้ได้ผลเร็วกระชากแรงเนี่ย โดยปกติที่เคยมีสถิติเนี่ยครับเขาจะลดอัตราดอกเบี้ยเร็วนะ เพราะงั้นก็มีโอกาสที่อนาคตเนี่ยแม้ว่าปัจจุบันสรุปว่ายังสูงอยู่เนี่ยแต่ก็มีทิศทางว่าจะปรับลดเร็วและแรงอยู่นั่นเองนะ ในฝั่งของยูโรโซนเนี่ยเศรษฐกิจในกลุ่มยุโรปเนี่ยเผชิญการเติบโตที่ชะลอตัวนะ ซึ่งคาดว่าการเติบโตเนี่ยอาจจะเกิดเพียงแค่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงสูงอยู่ โดยเฉพาะภาคพลังงานธนาคารกลางยุโรปเนี่ยยังคงใช้นโยบายในการปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องปัจจุบันอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อควบคุมอัตราเงินเฟ้อแต่การเติบโตของบางประเทศเช่นเยอรมันค่อนข้างที่จะชะลอตัวส่งผลให้ภาพรวมของเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยอ่อนตัวลงนั่นเองนะในฝั่งของจีนบ้างคาดว่าเศรษฐกิจจีนเติบโตขึ้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยได้รับแรงขับเคลื่อนจากโครงการโครงสร้างพื้นฐานและการใช้จ่ายของผู้บริโภค อย่างไรก็ตามเนี่ยความต้องการของตลาดต่างประเทศยังคงอ่อนตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความขัดแย้งทางการค้าและการเติบโตที่ช้าลงของตลาดสำคัญเช่นฝั่งของยุโรปที่ได้กล่าวไป ทั้งนี้รัฐบาลจีนยังคงเฝ้าระวังหนี้สินและความเสี่ยงในภาคอสังหาริมทรัพย์ที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพทางการเงินเช่นเดียวกันนะในฝั่งของตลาดเกิดใหม่กันบ้าง ตลาดเกิดใหม่หลายแห่งยังคงเติบโตได้ดี คาดว่าจะยังเติบโตได้ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองห้ ห้าหกเจ็ด ประเทศอย่างอินเดียบราซิลได้ประโยชน์จากอุปสงค์ในประเทศที่แข็งแกร่งและนโยบายการคลังที่เหมาะสม แต่เศรษฐกิจเหล่านี้ยังต้องเผชิญกับแรงกดดันจากค่าเงินดอลลาร์นะครับที่ยังคงแข็งค่าซึ่งส่งผลต่อภาระหนี้ต่างประเทศที่อาจก่อให้เกิดแรงกดดันจากเงินเฟ้อท้องถิ่นที่อ่อนค่าลงด้วยนะ และสุดท้ายนะครับแนวโน้มของเงินเฟ้อทั่วโลกเนี่ยคาดว่าเงินเฟ้อทั่วโลกก็จะมีทิศทางที่ลดลงนะแต่ยังคงสูงกว่าระดับก่อนการระบาดโควิดด้วยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของ สองห้าหกเจ็ด นี้โดยธนาคารกลางหลายแห่งยังคงรักษาอัตราดอกเบี้ยสูงอยู่เพื่อควบคุมเงินเฟ้อขณะที่คาดว่าคงจะลดลงแหละในอีกช่วงของปี สองห้าหกแปด เมื่อปัญหาด้านอุปทานคลี่คลายเนี่ยอุปสงค์คงจะกลับมาอยู่ในภาคปกตินะครับต้องเข้าใจด้วยนะว่ารอบล่าสุดเนี่ยการขึ้นของหลายๆสินทรัพย์มีผลนะครับซึ่งได้กล่าวไปเนี่ยจะมีกลุ่มประเทศของบริกนะครับซึ่งเพื่อนๆก็คงจะหาได้จากใน Google นะคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นบราซิลจีนอินเดียรัสเซียแล้วก็ฝั่งของแอฟริกาใต้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย จะบอกได้ว่า เขาพยายามที่จะซื้อทองกลับเข้ามาด้วยนะครับอยากจะให้เป็น back asset อีกครั้งหนึ่งแล้วก็จับกลุ่มสร้างเสถียรภาพนะครับเพื่อลดทอนอำนาจของดอลลาร์นะก็อย่างที่เห็นว่าราคาทองพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับพร้อมกันแล้วกับราคาของ Bitcoin แม้ว่าปัจจุบันจะยังย่ออยู่นะแต่แน่นอนว่าคงไม่กลับไปราคาช่วงของสองปีก่อนอ่ะประมาณนี้แล้วกัน มาถึงฝั่งของข่าวคริปโตกันบ้างความผันผวนราคาของ Bitcoin เนี่ยจะอยู่ต่ำกว่าในช่วงของ เจ็ดหมื่น ขณะที่นักลงทุนมีแนวโน้มลดความเสี่ยงก่อนการเลือกตั้งของประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับซึ่งนักวิเคราะห์เนี่ยก็คาดการณ์ว่าหลังเลือกตั้งเนี่ยอาจมีการพุ่งทะยานของ Bitcoin ไปสูงถึง แปดหมื่น เลยนะหากผู้ชนะเป็นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะทั้งนี้ราคาของ BTC อาจผันผวนรุนแรงหากการเลือกตั้งใกล้เคียงกันจนเกิดความไม่แน่นอนในตลาดนะครับแน่นอนว่าก็จะให้หวยบ้างนะก็เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะอันนี้ ต่อมานะครับเมื่อกี้เราก็ได้เกริ่นไปแล้วในช่วงต้นคลิปว่าการเลือกตั้งของประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับนักลงทุนเนื่องจากผลการเลือกตั้งอาจกระทบต่อเศรษฐกิจและตลาดการเงินหลายด้านเช่นนโยบายทางภาษีทางการคลังการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะยิ่งกับจีนและการควบคุมธุรกิจขนาดใหญ่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยจะเกิดความผันผวนต่อตลาดหุ้นในช่วงของการเลือกตั้งเนื่องจากนักลงทุนเนี่ยมักจะรอผลการเลือกตั้งและคาดการณ์แนวโน้มทางเศรษฐกิจแต่โดยรวมแล้วเนี่ยตลาดมักจะปรับตัวสู่พื้นฐานเช่นกันอัตราการเติบโตของกำไรและแนวโน้มในอัตราดอกเบี้ยก็ยังมีผลต่อการเลือกตั้งในครั้งนี้ซึ่งนำไปสู่รัฐบาลที่แบ่งอำนาจระหว่างสองพรรค ถ้าให้กล่าวแบบผมสรุป เป็นภาษาบ้านๆนะครับ ก็อย่างโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยสนับสนุนคริปโตแล้วกัน ผมสรุปคร่าวๆแบบพอเข้าใจพอสังเขปนะครับ ก็คือมันจะมีสองฝั่ง ซึ่งสนับสนุนกับไม่สนับสนุน จะบอกว่าก็ไม่สนับสนุนก็ไม่ได้หรอก แต่แสดงออกอย่างชัดเจนว่าสนับสนุนกับแสดงออกแบบผ่าน paper ว่าก็ไม่ ไม่ลืมนะ เข้าใจไหมเออโดยฝั่งที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นทรัมป์นะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมี paper มารองรับแหละ ก็เช่นแบบก็เกาะรถไปกับเขาด้วยนะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยก็คืออ่านผ่าน paper ไม่ได้เป็นแสดงเจตจำนงหรือว่าอวยยศอะไรส่วนตัวนะครับ เพราะงั้นก็จะเห็นได้ชัดว่าจะอวยกับไม่อวยนะ แค่ว่าเกาะกระแสกันไป ทีนี้ก็จะอยู่ในมุมมองของเพื่อนๆนะครับ ว่าใครจะเป็นคนชนะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคนติดตามเนี่ยก็มีแนวโน้มอยู่แล้วนะว่าปัจจุบันเนี่ยใครมีแนวโน้มที่จะได้มากกว่า ซึ่งถามว่ามือไหนที่จะเป็นผลดีกับเรามากกว่านะครับ ก็ต้องเป็นคนที่แสดงออกอย่างชัดแจ้งนะ ปกติแล้วเนี่ยใครมาเกาะกระแสทีหลังพวกเพื่อนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขารู้นะว่ามาแฝงมีวาระซ่อนเร้นนะ เพราะงั้นก็จะ ต้องตามให้ดีเลยนะ แน่นอนว่ามันย่อเนี่ยผมก็เลยยังมองว่าในทิศทางระยะยาวส่งผลบวกมากกว่านะครับ แต่ว่าปัจจุบันการย่อครั้งนี้อาจจะเป็นโอกาสของเราก็ได้นะ เพราะอย่างที่บอกนะครับว่าก่อนที่จะได้รับเลือกตั้งเนี่ยหรือการลงแข่งเนี่ยจะต้องมีการแจ้งก่อน ซึ่งทางฝั่งหนึ่งเนี่ยก็มีมีนะครับมีอยู่ในมือ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งกองทุนที่ลงทุนเนี่ยก็ไม่มีนะ เออ ลงทุนในอะไรล่ะ ก็วันนี้ช่องพูดถึงอะไรล่ะครับ หวยหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับตาม เออ คริปโตนะครับ คริปโต <laughs> ซึ่งหากวิเคราะห์แบบเป็นทางการกันบ้างนะ ก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหากชนะเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อตลาดในเรื่องของนโยบายและการปรับอัตราดอกเบี้ย ทรัมป์มักจะชื่นชอบนโยบายอัตราดอกเบี้ยต่ำและการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งอาจสนับสนุนราคาของบิตคอยน์นะครับ เพราะการคงอัตราดอกเบี้ยต่ำหรือการใช้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเช่นการลดภาษีและการใช้จ่ายด้านโครงสร้างพื้นฐานอาจทำให้เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้น ส่งผลให้นักลงทุนมองหาสินทรัพย์ที่มีศักยภาพป้องกันเงินเฟ้อได้เช่นบิตคอยน์ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความสนใจอย่างมากจากคุณสมบัติในการต้านอัตราเงินเฟ้อนะครับ และการควบคุมคริปโตเนี่ยทรัมป์เองเนี่ยก็เคยแสดงความสงสัยใน cryptocurrency อยู่บ้างในอดีต โดยมองว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็นสกุลเงินดิจิตอลที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงทางการเงิน แต่อย่างไรก็ตามนโยบายของทรัมป์มักจะลดกฎเกณฑ์ในธุรกิจและหากเขานำแนวนี้มาปรับใช้กับอุตสาหกรรมคริปโตบ้างเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อตลาดในระยะยาวเพราะจะช่วยให้คริปโตได้รับความยืดหยุ่นและโอกาสเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ และต่อมาเนี่ยผลกระทบต่อการค้าระหว่างประเทศและค่าเงินดอลลาร์บ้างหากทรัมป์เนี่ยดำเนินนโยบายที่ส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนตัวก็จะตั้งข้อจำกัดในการค้ากับจีนหรือมาตรฐานทางเศรษฐกิจที่ทำให้ดอลลาร์ไม่มั่นคงนักลงทุนก็อาจจะยังมองหาบิตคอยน์อีกนะเป็นสินทรัพย์ในทางเลือกในการป้องกันความเสี่ยงจากค่าเงินนะครับซึ่งอาจจะเป็นแรงผลักดันให้ราคาสูงขึ้นในตลาดโลกด้วยโดยสรุป แล้วเนี่ยก็คือถ้าทรัมป์ชนะนะครับ โอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะขึ้นก็มีโอกาสมากกว่านะ และหากใครนะครับฟังมาถึงตรงนี้ก็ไม่เข้าใจนะ ไม่เป็นไร เอาเทคนิคล้วนๆเลยดีกว่าพี่ข่าวผมไม่อยากรู้ เพราะงั้นก็มารวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มกันก่อนเลยดีกว่านะ ในราคาปัจจุบันจะเห็นได้ว่า resistance นะครับ ขึ้นไปอยู่โซนด้านบนเรียบร้อยแล้วนะ เพราะงั้นก็ไปดู resistance ที่ สอง กับ สาม เลยนะ จริงๆตรงนี้กราฟขึ้นและลงเร็วนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ใช่ราคาสุทธิที่ผมคิดนะ แต่แน่นอนว่า เจ็ดหมื่น เนี่ยเราคุยกันมาก่อนแล้ว แต่แน่นอนว่า Pivot Point Resistance ที่สองเนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะว่า เจ็ดหมื่นเก้าร้อยหก และ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งก็แปลว่า เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่ง เจ็ดหมื่นสอง นะครับ คือแนวต้านหมดเลยนะ ในโซนของ Pivot Point นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเราบอกกันมาแล้วว่าน่าสนใจในแนวรับเนี่ย เรามาดูกันต่อดีกว่า Pivot Point Support เริ่มกันด้วยราคาแรกเนี่ยรับแรกเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า หรือ หกหมื่นหกพัน นะครับ และ Pivot Point ที่สอง จะอยู่ใน หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบสี่ หรือ หกหมื่นห้าพัน ส่วน Pivot Point สุดท้ายเนี่ย ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ Pivot Point ที่สอง ลงมาทุกราคาเป็นราคาที่ผมสนใจหมดนะ เพราะว่าอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ กับเพื่อนๆว่า หกหมื่นสี่พัน หกหมื่นสองพัน และ หกหมื่น เนี่ยเป็นราคาที่สนใจนะ แต่แน่นอนว่าไอการ brief จากกราฟที่รวม indicator เนี่ยมันจะใช้ได้ดีต่อเมื่อกราฟค่อนข้างนิ่งและ sideway เมื่อกราฟขึ้นลงแรงขนาดนี้ indicator ตัวเลขเนี่ยค่อนข้างมีการแกว่งนะครับ แต่แน่นอนว่าในกรอบเนี้ยมันโดนราคาที่เราวิเคราะห์ไว้ด้วยในตลาดนะ เพราะงั้นผมก็เลยต้องทำเป็นกรอบรวมแต่ว่า brief เพิ่มให้นะสำหรับเพื่อนๆที่กรอมาดูตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีก็ดูวิเคราะห์หมดก็ดีนะ จะได้ช่วยติด้วยว่าต้องปรับปรุงตรงไหนหรือเปล่านะครับ หรือว่าฟังดูเรื่องไหม ราคาเป็นอย่างไร เป็นอย่างที่พูดหรือเปล่านะ ก็ไปลุ้นพร้อมๆกันดีกว่านะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อมูลข่าวสารดีๆที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสถัดไปของเรา และยังไงพบกันในรายการ Crypto Update ในช่อง SRISIAM โดยผมเต้อีกครั้งในสัปดาห์ต่อไป วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ